ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A31 ครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเจ้า Samsung Galaxy A31 มา test เกม PUBG Mobile ให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกัน มาดูการตั้งค่ากราฟิกกันนะครับว่าปรับได้ในระดับไหนบ้าง แล้วก็มาดูความร้อนกันครับผมว่าเราเล่นไปแล้วเนี่ยความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed ก็จะเล่นผ่านตัว Game Launcher Game Launcher ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับการเล่นเกมของ Samsung นะครับ ก็จะมีให้เราตั้งค่าได้นะครับ ไอตัวไหนที่เราเล่นแล้วไม่เต็มหน้าจอก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็ความละเอียดในการบันทึกตัวนี้สามารถบันทึกหน้าจอไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการแบบ ปรับความแรงในการเล่นเกมนะครับ เน้นประสิทธิภาพเนี่ยก็จะแรงลื่นไหล smooth แน่นอนกินแบตเพิ่มมากขึ้น ความร้อนมีมากขึ้นนะครับ ปรับให้เท่ากันตัวนี้เนี่ยก็จะทำแบบอยู่ในเกณฑ์ balance เนาะอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เน้นการประหยัดพลังงานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนเราเน้นประสิทธิภาพอยู่แล้วครับ มาลุยกันเลยครับ PUBG Mobile พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวแอป Pop Up นะครับ เอาไว้ระหว่างเนี่ยรอโหลดนะครับ เราสามารถดู YouTube ไปด้วยก็ได้ครับ ฟังเพลงไปด้วยก็ได้ ระหว่างรอโหลดเนาะ ก็สามารถปรับความหนาความทึบได้นะครับ ความโปร่งแสงได้ แล้วก็ขนาดของตัวจอเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ หรือไม่ ระหว่างที่เราคุยเราเล่นเกมไปด้วย เราสามารถพิมพ์ข้อความกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าโทรคุยกับเพื่อนก็ได้นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตไปด้วยก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวตั้งค่าปุ่มล็อกปุ่มนำทางนะครับ อันนี้เนี่ยจะเหมาะต่อการเล่นเกม PUBG ROV เพราะว่าเวลาเราสัมผัสที่แบบเฮ้ยมันอยู่แล้วเนี่ย แล้วบังเอิญมือเราไปโดนปุ่ม home ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากำลังแบบเข้าด้ายเข้าเข็มเลยศัตรูอยู่ตรงหน้าเนี่ย พอกลับมาอีกทีนึง สมมุติว่าเรากดโดนปุ่ม home ปุ๊บเด้งไปหน้าจอหลัก พอเรากลับมาอีกทีนึง ก็ไม่เหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ย พอกลับมาก็โดนยิงตายไปแล้วอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะช่วยได้นะครับ ตรงนี้ก็อันนี้เป็นการล็อกหน้าจอเอาไว้ปล่อยบอทนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยบันทึกหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมี AI ในการเรียนรู้การใช้งานของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ก็ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ เพื่อปรับให้เหมาะแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็จะช่วยคุม ในเรื่องของตัวอุณหภูมิ ในเรื่องของแบบอายุแบตเตอรี่ แล้วก็ในเรื่องของความลื่นไหลด้วยนะครับเขาก็จะช่วยคุมให้เรานะครับ ช่วยปรับให้เราเนาะก็โอเคครับผมออกทะเลไปไกลเลยนะมาดูกราฟิกกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น CPU ของ Mediatek Helio P35 นะครับ ปรับกราฟิกได้สุดตามนี้นะครับ ถ้าเราเลือกลงมาสมดุลก็ Ultra ได้ครับ เลือกลงมา smooth หรือว่าดีเนี่ยก็ได้ Ultra นะครับ ตัว frame rate เนี่ยยังไม่ได้ไปถึง Extreme นะครับ ก็ถ้าอยากจะเอาแบบคมๆเลยตามแบบฉบับของผม ผมก็จะปรับตามนี้เนาะ แต่ถ้าจะเอาแบบลื่นๆเนี่ยก็ตามนี้ก็ได้ครับ ลื่นๆตามนี้เลย แต่ว่าในการเล่นครั้งนี้เนี่ยผมก็จะปรับกราฟิกสุด frame rate สุดเอาตามนี้นะครับผมเรามาดูกันว่าเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน คลาสสิก4คนนะเริ่มเลยครับผม ก็เดี๋ยวพูดคุยสเปคให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับส่วนสเปคเต็มเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกัน Samsung Galaxy A31 นะครับก็มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วในไทยนะครับราคาเปิดมาที่ 8,999 บาทมาพร้อมกับหน้าจอ 6.4 นะครับเป็นความละเอียด Full HD เป็นจอ Super AMOLED แล้วก็เป็นจอ Infinity U Display แน่นอนความคมชัดสีสันอะไรต่างๆเนี่ยแสดงผลออกมาได้อย่างสวยงามอยู่แล้วครับ CPU เป็นของ Mediatek Helio P65 นะครับก็ ถามว่าแรงไหมมันก็อาจจะไม่ได้สุดจ๋านะครับเมื่อเทียบกับราคาเนาะแต่ถามว่ามันขี้เหร่มากไหมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับเพราะว่าตัว P65 เนี่ยก็อยู่ในหลายๆรุ่นแล้วนะครับ ก็ใช้งานทั่วไปแน่นอนได้อยู่แล้วครับลื่นไหล smooth ส่วนการเล่นเกมก็ดูผม test ให้ดูก่อนก็ได้ครับพิจารณาดูก่อนก็ได้ มาพร้อมกับ Ram 6 ROM 128 ก็เพียงพออยู่แล้วครับลื่นไหล smooth เก็บได้เยอะๆเลยครับถ้ายังไม่พอก็เพิ่มเมมได้ครับ512 กิกนะครับ เพิ่มได้สูงสุดถึง512 กิกกล้องหน้า 20 ล้านนะครับตัวนี้เนี่ยกล้องหน้า 20 ล้านแล้วก็กล้องหลัง 4 ตัวให้เลนส์มาครบทุกช่วงเลยครับไม่ว่าจะเป็น Macro Ultra Wide เลนส์ Depth แล้วก็กล้องความละเอียดหลักเนี่ย48 ล้านเลย แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะครับ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วเป็น USB Type C เรียบร้อยแล้วแล้วก็อื่นๆสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้ครับ Wi-Fi ก็รองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ตัว 5G นะครับ 8,999 บาทครับผมในชื่อของแบรนด์ Samsung ถามว่าน่าซื้อไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ Samsung แล้วความไว้เนื้อเชื่อใจอะไรต่างๆเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับมันก็ น่าสนใจเลยแหละครับถ้าใครแบบ เป็นแฟน Samsung อยู่เนาะ ตัวนี้นะครับผมชอบนะผมชอบในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมได้เล่น ROV แล้วความร้อนคุมได้ดีมากๆครับตัว ROV นะครับแต่ว่า PUBG เนี่ยต้องมาดูอีกทีนึงแล้วก็เนี่ย feeling ในการถือเนี่ยถือว่าแบบเฮ้ยเขาออกแบบมาดีครับเขาใส่ใจมากน้ำหนักเนี่ยกำลังพอดีแล้วก็ เวลาหยิบจับเนี่ยมันโอเคเลยครับทั้งการใช้งานหรือว่าทั้งการเล่นเกมเนี่ยมันเฮ้ยมันโอเคนะผมว่า ก็ เพื่อนพาลงแล้วครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาหน่อยแล้วกันนะครับก็คือในเรื่องของตัวเสียงลำโพงเนี่ยผมปรับสุดแล้วนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยสำหรับตัวเกม PUBG นะครับก็คือเสียงจะอยู่ใน เกณฑ์กลางๆแล้วก็ค่อนข้างเบาหน่อยครับแต่ถ้าใครที่เล่นเกม PUBG Mobile แน่นอนก็เขาใส่หูฟังอยู่แล้วเนาะเพื่อแบบฟังเสียงเท้าเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้แบบ แล้วไปไหนละ อันนี้เป็นช่วงที่แบบ อยู่หน้าช่วงฟาร์มนะครับก็ อุ้ยคนเหรอ เท้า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  ลบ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  โอ้โห ตายแล้วครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตโดดอีกรอบนึงแล้วตัดมาหน้าโดดล่มเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับผมตัดภาพกลับมาครับเมื่อกี้มัวแต่โม้ครับไม่ได้มองจริงๆต้องขออภัยด้วยยังไม่ทันเท่าไหร่เลยโดน น็อกไปเลยครับอันนี้เป็นช่วงโดดนะครับผม ก็อย่างที่ผมพูดไปครับข้อพิจารณาก็คือถ้าไม่ใส่หูฟังเนี่ยเสียงลำโพงแทบจะไม่ได้ยินเลยครับเสียงเบามากครับ แต่ถ้า ROV พอได้ครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะแล้วถ้าการใช้งานเสพคอนเทนต์ล่ะ YouTube ฟังเพลง ก็อยู่ในกลางๆแล้วกันครับไม่ได้กระหึ่มมากครับตัวเสียงลำโพง เนี่ย ROV เอ้ยผมเล่น PUBG เนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยครับ ผมต้องพยายามที่จะ มีคนมาแล้วเหรอ อยู่ไสวะ เห็นแต่เท้า เอาหมวกกันแล้วกัน นี่เอาปืนกลนี่แหละน่าจะยิงได้มันดีทึดทัดๆเลยนะยิงแบบรัวเผาขนเลยครับพึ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 บเลย ถ้าไม่ได้ใส่ลำโพงเอ้ยถ้าไม่ใส่หูฟังเนี่ยฟังเสียงเท้าแทบไม่ได้ยินเลยครับ เหมือนคนหูหนวกเล่นเกมอะครับเอาจริงๆเลยเนี่ย ก็คือแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ได้ยินอยู่ไกลๆนู่น ก็อันนี้เป็น feeling ในช่วงที่แบบ ฟาร์มนะครับ feel บ้านเป็นไงบ้าง feel ต้นไม้ก็กราฟิกในระดับนี้ถือว่าโอเคครับก็คมดีความลื่นไหล ก็มันมีภาพเนี่ยดึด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 นะครับอาจจะไม่ได้ smooth มากแต่ถามว่ามันทันใจไหมมันก็พอใช้ได้ครับ ก็ประมาณนี้ความร้อนเป็นไงบ้างเริ่มเกมมาได้นิดนึงเนี่ยก็ตั้งแต่โหลดเข้ามาเลยก็อุ่นๆมือครับไม่ได้ร้อนเลย ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยละครับก็คือในเรื่องของการควบคุมความร้อนเนี่ยน่าจะคุมได้แบบดีมากๆเลย เห็นไหมครับ feeling ในการฟาร์มก็ประมาณนี้ครับ feel บ้านบันไดครับ เดี๋ยวผมไปหารถขับให้ดูกันแล้วกัน ถ้าอยากได้รถต้องไปตรงถนนเนาะ อันนี้ดูตาเล็กนะครับดูวิวตาเล็กก็เนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้ามันไม่ smooth นะครับมันจะดึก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 เลยแต่ว่าอันนี้ก็ยังได้อยู่ครับ เปลี่ยนมุมมองสิ เนี่ยครับ ฝนตกนะครับ <laughs> เสียงฟ้าร้อง เข้ามาในบ้านแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เจอรถเลย รถหายากมาก เจอแต่ปั๊มน้ำมันครับผม ไม่มีรถเลย แถวนี้ไม่มีใครทิ้งรถไว้เลยเหรอ ไม่มีรถ ไม่มีรถ ไม่มีรถก็ต้องวิ่ง เจอมอไซค์แล้วครับ นู่นรถอยู่นู่นครับ ไป เดี๋ยวลองไป เฮ้ย เจอเพื่อนเราด้วยครับ เบอร์3อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองขับรถแช่ให้ดูแล้วกันนะครับว่ากราฟิกเนี่ยมาเร็วแค่ไหน แล้วก็ความร้อนเป็นยังไงบ้าง โอ้โห รถพังครับ เอามอไซค์ก็ได้วะ นี่แหละ ขี่ขึ้นภูเขานี่แหละ ไปดิ โอ้โห เห็นไหมครับ ฟ้าผ่าเมื่อกี้ โคตรเหมือนเลย ก็โอเคครับ ขับรถความร้อนมันไม่ได้แบบจีมาเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกอุ่นๆมือเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบจีมาก กราฟิกมาเร็วไหมก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ แน่นอนการเล่นในครั้งนี้ก็คือเป็นการแบบปรับสุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลื่นอยากจะ smooth กว่านี้เนี่ย คุ้ม พังเลยครับผม ใครอยากจะเล่นลื่นหรือว่าได้ feeling ที่ดีกว่านี้ก็ปรับกราฟิกให้ต่ำกว่านี้แล้วกันนะครับ เอาสักสมดุลหรือไม่ก็เอา smooth เลยก็ได้ครับ แล้วก็เลือกตัว frame rate เป็น ultra แล้วกัน ก็ลื่นไหล smooth แน่นอนครับ เพื่อนมารับแล้ว ตัวเกม PUBG Mobile นะครับ ผมได้ลองมาสัก 3-4 เกมแล้วล่ะครับ แต่ก็พอสรุป ใจความได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ ความร้อนถือว่าคุมได้ดีมากๆครับ ในเรื่องของการควบคุมความร้อนเนี่ยคุมได้ดีมากๆ แล้วก็ ถ้าปรับสุดนะครับ feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้าง ลื่นไหล smooth ไหมก็ถามว่าลื่นไหมมันลื่นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ smooth จ๋ามากนะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้แบบช้าตึกตึกตึกเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆแล้วกันนะครับ ก็ใครที่แบบอยากเล่นลื่นๆ ก็แนะนำให้ปรับกราฟิกอย่างที่ผมบอกครับ เอากราฟิกลงมาดีเลย หรือว่าอยู่ในสมดุลก็ได้ครับ แล้วก็เอา frame rate เป็น ultra เอานะครับ ตัวนี้เป็นการปรับแบบ HD แล้วก็ frame rate เป็นสูงก็ถือว่าได้อยู่ครับ ตัวกราฟิก feel ต้นไม้ feel บ้านเนี่ยถือว่าโอเคครับ ท้องฟ้าเนี่ยก็เห็นไหมครับ มีกราฟิกฟ้าผ่าลงมาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถ้าใครชอบแบบเสพอรรถรสเนาะชอบเสพกราฟิกอ่ะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครจะซื้อ A31 มาเล่น PUBG Mobile ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ความลื่นไหล smooth มากไหม ถ้าปรับสุดก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าอยากเล่นลื่นๆ ก็ปรับกราฟิกให้เหมาะสมแล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ